โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การไปโรงเรียนวันแรกของผมหลังจากที่ผมไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะครับ ก็คือเทอมหนึ่งเนี่ยผมได้ไปอยู่แบบ1อาทิตย์ แล้วเทอม2ผมไม่ได้ไปเลยสักวัน และ คลิปนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าไปโรงเรียน วันแรกเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ
ใจ มีลูกผู้
และนี่ก็คือผมเองครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปติดสตอรี่คนอื่นได้ไง แต่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปดูกันได้เลยครับ แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้มีคลิปเปิดตัว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่หน้าห้องนะครับผมก็จะเป็นการพากย์เอานะ เพราะว่าถ้าเกิด พากย์ตอนอัดคลิปเนี่ยมันน่าจะมีเสียงรบกวนเยอะมาก เสียงลม เสียง คนรอบข้างอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยจะ พากย์เอาเองดีกว่านะ โอเค นี่ก็คือบรรยากาศห้องของผมนะ เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึง มาถึงผมก็ต้องหาโต๊ะก่อนนะ โอเค ปึ๊บ ผมก็เล็งโต๊ะนี้ละ โต๊ะนี้เอาหยิบมา ปึ๊บ ผมก็ลากไป แล้วสักแป๊บหนึ่งมีเพื่อนบอกว่าไม่ต้องหยิบ ช็อตนี้ เพื่อนบอกไม่ต้องหยิบ เพราะว่าโต๊ะหน้าว่างไม่มีใครมา ปึ๊บ ผมก็เลยลากไปเก็บ โอเค เสร็จแล้วผมก็หาโต๊ะนี้นั่ง แล้วสุดท้ายมันก็มีคนมานั่งนะ มันมีคนมานั่งบอกให้ผมลุกออก ผมก็ลุกออก ไม่เป็นไร นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของผมนะ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมกินข้าวเช้านะครับผมกินเป็น ข้าวอกไก่ไข่ต้ม1ลูกครับผม ประมาณ 25 บาท ข้าวไก่ต้ม 20 บาท แล้วก็ไข่ต้มบวกอีก 5 บาทเป็น 25 บาทนะครับผม ก็ผมก็กินไปเรื่อยๆ กินไปประมาณ 6 นาทีถึง 7 นาทีแล้วผมก็มา สปีดวิดีโอให้นะครับผม แล้วก็ปิดหน้าตัวเองตอนกินนะครับผม โอเค ก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็นั่งกินข้าวรอระหว่างรอครูเข้าห้องตอน 8 โมงครึ่งนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8 โมง เป็นเวลาประมาณ 8 โมง โอเค โอเค ตอนนี้ผมก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็มัดถุงเพื่อที่จะเอาไปทิ้งขยะนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 8:10 กว่านิดๆนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยว ผมถ้าเกิดมีโอกาสผมจะถ่ายบรรยากาศตอนเรียนคาบแรก คาบ2 คาบ3 คาบ4 คือผมจะเรียนทั้งหมด 7 คาบ ผมจะพยายามถ่ายบรรยากาศทั้งหมด 7 คาบให้ได้ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนรอครูเข้าห้องครับผม ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนั่งเล่นโทรศัพท์รออะไรประมาณนี้ครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่ครูเข้ามานะผมก็ยังเล่นโทรศัพท์กันอยู่นะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครูก็ทำการต่อสายเข้ากับทีวีข้างบนนะครับผม แล้วก็มีการแบ่งเรียนออนไลน์ด้วยครับผม เรียนไปพร้อมกับออนไลน์กับ onsite ก็จะประมาณนี้ ผมคิดว่ามุมมองผมก็คือมึงแบบ ไม่ต้องมาก็ได้ เรียนออนไลน์ก็ได้ ไอ้เหี้ยแม่งค่าเท่ากันอะจริง นะ โอเค คาบที่ผมเรียนอยู่ก็จะเป็นคาบ วิชาการจัดการธุรกิจ เอ้ย วิชาการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ ก็จะเรียนอยู่2คาบนะครับผม คาบละ50นาที เรียนตั้งแต่ 8:30 คาบแรกเรียนตั้งแต่ 8:30 จนถึง 9:20 คาบที่2ก็จะเรียนต่อเลยจนถึง 10:10 โอเค ก็ พอเรียน2คาบเสร็จก็จะเป็นคาบพัก30นาทีครับผม ต่อมาก็จะเป็นวิชาพระพุทธนะครับผมคาบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเขาให้ อ่านใบความรู้แล้วก็ตอบคำถาม3ข้อพร้อมกับเช็คชื่อในคลาสรูมนะครับผม คาบนี้ก็อีกเช่นเคยครับก็ มึงเรียนออนไลน์ก็ได้ครับไม่ต้องมา onsite ก็ได้โอเคก็จะเรียนประมาณ 10:40 เรียนตั้งแต่ 10:40 ไปจนถึง 11:30 นะ แล้วก็จะเข้าคาบที่4ครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ เพื่อนรอบข้างก็ตามนี้เลยครับชิลๆครับผมชิลๆโอ้โห ต่อมาก็จะเป็นหลังจากที่เรียนคาบที่4ครับผมเป็นคาบแรกที่ได้เรียนแบบ จริงๆจังๆครับผมเหมือนกับคาบ1กับคาบ2แล้วก็คาบ4นี้ก็จะเป็นวิชาดาราศาสตร์นะครับผมเรียนตั้งแต่ 11:30 จนถึงเที่ยง 20 คาบนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มนะครับผมเพราะว่ามาถึงเขาก็เช็คชื่อเลยนะครับไม่มีเวลาถ่ายครับผม ส่วนเพื่อนรอบข้างก็มีเรียนบ้างไม่เรียนบ้างก็ตามนั้นครับผม แล้วก็เขาเหมือนจะบอกแนวข้อสอบนะครับผมสำหรับวิชานี้ แล้วส่วนต่อไปก็จะเป็น ช่วงพักเที่ยงครับผมก็คือคนในห้องจะโล่งมากครับดูได้เลยครับผมนี่ดู ก็จะไปกินข้าวเข้าห้องน้ำกันครับผมแล้วก็จะตัดภาพไปที่ ผมตอนที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเป็นร้านเขาชื่อร้านว่ายงยุทธนะครับผม ก็ไปกินชิลๆครับผมระหว่างรอเรียนคาบที่5คาบที่5ผมก็จะเรียนวิชาพละ ซึ่งวิชาพละเนี่ยก็จะอยู่คนละตึกกับที่ผมอยู่ แล้วตึกวิชาพละเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับโรงอาหารที่มีร้านอาหารที่ชื่อว่ายงยุทธครับผม และนี่ก็คือโรงอาหารทางอีกฝั่งหนึ่งของ โรงเรียนนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย นี่ก็จะเป็นอันนี้ตรงนี้เป็นโรงอาหารของครูนะของพวกครูมากินกัน ตรงนั้นก็เป็นสนามฟุตซอล ปึ๊บแล้วตอนนี้เพื่อนผมก็รู้ตัวแล้วว่าครูแม่งไม่ได้มาเหี้ยครูแม่งอยู่ในห้อง เราต้องรีบกลับแล้วเว้ย อะไรประมาณนี้ครับผมก็คือเดินมาฟรีครับผม ก็จะตัดภาพมาตอนที่ครูอยู่ในห้องนะครับผมแล้วก็เดินกลับห้องครับผม ระยะทางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ก็เดินนานอยู่พอสมควรประมาณ10นาทีครับผมเดินไปกลับก็15นาทีเกือบ20นาทีไป ถึงไหมวะ5นาทีอะไปกลับ10นาทีโอเค นี่ก็น่าจะเป็นช่วงที่ระหว่างรอครูเข้าห้องนะครับผมเป็น คาบที่ 6 เป็นวิชาคณิตศาสตร์ครับผมเรียนตอน เท่าไหร่วะ บ่าย 2:10 ถึงบ่าย 3โอเคคาบเรียนคณิตศาสตร์ก็จบลงนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะ แล้วดูเหมือนจะเข้าเป็นคาบที่ 7 เลยเป็นคาบบ่าย 3 ถึง 4 โมงเฮ้ย บ่าย 3 ถึง 3:50 เป็นคาบที่ 7 เป็นวิชาดนตรีครับผมก็ครูจะให้เคลียร์งานนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะ นั่งชิลกันครับตามที่เห็นเลย โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกเรียนครับตอน 4 โมงเย็นครับผม คือผ่านมา ผมรู้สึกเวลาผ่านไปช้ามาก แต่ก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วก็ได้โอเค นี่ก็คือบรรยากาศตอนเดินกลับบ้านครับผมเดินไปที่รถแล้วก็กลับบ้านประมาณนี้ ผมก็จะพยายามถ่ายไว้อันนี้มือไม่ค่อยดีครับผมหลบครูนิดหน่อย
โอเน็ตวิทย์ใช่ไหม
ต้นตัวเกี้ยวครับผม นี่ก็เจอเพื่อน2คนครับผม
มึงยืนยันสิทธิ์ยัง
ยืนยันแล้ว ก็ตึกที่ผมอยู่นี้มันจะมีทั้งหมด4ชั้นนะ แล้วชั้นที่ผมอยู่เนี่ยก็คือเป็นชั้นสูงสุดเลยเป็นชั้นที่4แต่ผมว่ามันก็ดีนะผมได้ใช้ชีวิตกับตัวเองเยอะมาก เอาง่ายๆคือผมได้พัฒนาอะไรเยอะมากจากการที่ผมอยู่บ้าน ประมาณนั้นเอาง่ายๆแล้วก็การเดินขึ้นลงเนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็ใช้พลังงานเยอะมากผมบอกเลย ใครที่แม่งไม่ค่อยได้เดินขึ้นลงบันไดจะไม่รู้นะ ลองมาเดินดูดิแม่งไอ้เหี้ยแม่งเหนื่อยนะผมบอกเลยใส่แมสอีกหายใจลำบากอีก ดูการเดินโอ้โห ผมจะไม่เร่งหรืออะไรนะอันนี้ลงมาสุดแล้ว ปึ๊บชึบใส่รองเท้าปึ๊บแล้วก็ลงมา ปึ๊บดูถนนหน่อย ปึ๊บดูรถหน่อยปึ๊บ เจอครูตอนม.5 นะครับผมก็หวัดดีเขาไปหน่อย แล้วก็ครูตอนม.4 เป็นหัวหน้าแผนกม.4 นะ
มาวันนี้วันแรกครับ
ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ต่อไปก็จะเป็น ของแถมครับผมเป็น เขาเรียกอะไรออกกำลังกายหลังเลิกเรียนครับผมประมาณนั้นนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ขอให้โชคดีครับผมปลอดภัยจากโควิดครับผม
ต้องเน้นพวกนี้นะนี่ว่ะ ต้องก้าวข้ามไป โอเค7เฮ้ยเชี่ยโอเค8
ไปแล้วไปแล้ว
ไปโอเค
9
9เสียงมันสั้นว่ะ10 11มาเฮีย2
2ละ
3 4
4
5 6 ภารกิจวันนี้ 7
7ละ
8เกือบไอ้เหี้ย
เกือบไปละ
9 โอ้ถ้าเกิดได้20ขอไหลอะแต่ถ้าเกิดไหลไม่ได้เท่าไหร่แค่นั้นนะ มาขอไหลอันนี้ไหลนะ โอเคพอ น่าจะ10 นาทีกว่า วันนี้20เว้ย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมากินเก็บเองเว้ย